เทศ ก็ขอเจริญสุข ญาติธรรมทุกท่านนะ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่ วัดป่า เลไล หรือวัดผาอก ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เดินทางมาทั้งคืน จากลพบุรีมา ขึ้นไปที่ สะพานมอญ สังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จริงๆแล้วสถานที่ตรงนั้น เป็น ที่ประวัติศาสตร์ ซึ่งเชื่อมโยงมาตั้งแต่โน้นสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งสมเด็จ ท่านนเรศวรมหาราช พระองค์ท่าน ได้ทรง มีความ คุ้นเคยกับ พี่น้องชาวมอญ นะตั้งแต่สมัยพระองค์ท่านได้ ยังมีพระชนชีพอยู่ นะสมัยก่อนโน้น นะหลังจากที่พระองค์ทรง ประกาศอิสรภาพ นะจากพม่า พระชนมายุได้ สิบเก้า เอ่อ ยี่สิบเก้า พรรษา หลังจากนั้นก็ พระองค์ก็ขยาย อาณาเขต ไปจนถึงโน้นแถวทวาย มาริตนาวศรี ซึ่งก็ได้ เรียกเมือง ตะนาวศรีก็จะเป็นเมืองมอญ นะ พระองค์ท่านก็มีความคุ้นเคยกับชาวมอญตั้งแต่สมัยโน้นมา และมาวันนี้ก็พวกเราก็ได้ขึ้นไปน้อมบารมีหลวงปู่ นะไปสัพเพ แผ่เมตตาให้กับ พี่น้องชาวมอญด้วย ชาวกะเหรี่ยง แล้วก็ ชาวไทยเรา แล้วก็ชาว เมียนมา ซึ่งอยู่ในอาณาบริเวณแถบนั้น ทั้งหมด แล้วก็ยังได้ ขึ้นไปด่านเจดีย์สามองค์ ในชายแดนระหว่างไทยกับพม่าซึ่งเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ ลูกหลานไทยก็คงจะรู้ว่าด่านเจดีย์สามองค์คืออะไรนะตั้งแต่สมัย โบราณมาแล้ว นะ ทางพม่ายกทัพมาก็จะผ่านมาทางด่านเจดีย์สามองค์ หรือสมัยองค์สมเด็จ พระนเรศวรมหาราชก็ผ่านไปทางเจดีย์สามองค์นะไปทางหงสาวดีและกรุงอังวะก็จะตรงนี้ก็จะเป็นที่ประวัติศาสตร์ ก็น้อมกำลังบารมีหลวงปู่ไปแผ่ที่ด่านเจดีย์สามองค์ทั้งหมดทั้งไทยแล้วก็ พม่า จากนั้นก็มาที่ ปราสาทเมืองสิงห์ อำเภอไทรโยค ซึ่งก็ปราสาทเมืองสิงห์เนี่ยก็มีที่มาที่ไปตั้งแต่โน้นตั้งแต่ พระเจ้าชัยบรมันที่เจ็ด พระองค์ท่านได้มาสร้างเอาไว้ ซึ่งตรงนี้ก็ มีส่วน มีส่วน ในประวัติศาสตร์สำคัญสำคัญมาทุกยุคทุกสมัย นะว่าจะถึงรัชกาลที่หนึ่งก็ยังเป็นเมืองหัวด่านเริ่มเมืองด่านหน้า นะสำหรับเวลาพม่ายกทัพมาก็แถวแถว ปราสาทเมืองสิงห์ก็จะเป็นด่านหน้า นะเพื่อที่จะยันพม่าเอาไว้ แล้วก็อีกหลายยุคหลายสมัย ก็น้อมบารมีหลวงปู่แผ่ไปนะทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่โบราณมาจนถึงปัจจุบันนั่นแหละ แล้วขณะนี้เดี๋ยวนี้นะคณะพวกเราก็จักรพรรดิ นะลูกหลานหลวงปู่ก็ได้เดินทางมาที่วัด ป่าเลไล หรือวัดผาอก เนี่ยวัดนี้ก็เป็นวัด สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ที่เรียกว่าวัดผาอกเนี่ยก็สมัยก่อนนะนะพวก ผู้ที่ แสวงหาของเก่า นะ ก็ เสาะแสวงหาจน หน้าอกของท่านเนี่ยทะลุนะหาของดีจนหน้าอก นะพระพุทธปฏิมากรเนี่ยทะลุก็เรียกว่าจึงเรียกว่าวัดผาอก แต่เดี๋ยวนี้ นะ เขาก็บูรณะขึ้นมาใหม่นะเป็นปางเลไลนะเป็นปางเลไลนี่มีช้างมีลิง ซึ่ง เป็นที่มาของ พระพุทธรูปปางเลไลนั่นแหละก็สร้างขึ้นมาครอบองค์เดิม จึงเรียกว่าวัดป่าเลไลแต่ก็ยังมีชื่อเดิมอยู่วัดผาอก ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่วัดผาอก มาถึงตอนนี้แล้วเราท่านทั้งหลายก็น้อมกำลังบารมีหลวงปู่ดู ผมมปัญโย ขอหลวงปู่ อาราธนาบารมีตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมทั้งองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า กำลังบารมีพระปัจเจกพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหมด พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายมีหลวงปู่ดูพระมปัญโยเป็นที่สุด ขอหลวงปู่ได้น้อมนำสรรพจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่ในอดีตสมัยกรุงศรีอยุธยาทั้งหมด ทั้งบริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปไม่มีประมาณ มาเพิ่มกำลังจักรพรรดิ เพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งปวง พุทธัง ชีวิตังเมโปเชมิ ธัมมังชีวิตังเมโปเชมิ สังฆังชีวิตังเมโปเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูปัชฌา จาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาหิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 โยโทโสโม จิเต นะพุทธัสมิงปาปะกะโต วายาขมัทเม กาตันโทสังสัพพปะปังวินาสันตุ โยโทโสโม จิเต นะธัมมัสมิงปาปะกะโต มายาขมัทเม กาตันโทสังสัพพปะปังวินาสันตุ โยโทโสโม จิเต นะสังฆสมิงปาปะกะโต มายาขมัทเม หาตันโทสังสัพพปะปังวินาสันตุนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหังวันทามิทุระโตมหังวันทามิทาทิโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหังวันทามิทุระโตมหังวันทามิทาทิโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหังวันทามิทุระโตมหังวันทามิทาทิโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรัง บันทังสีวดีจมหาเถระมหังวันทามิทุระโตมหังวันทามิทาติโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตสีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีจมหาเถระมหังวันทามิทุระโตมหังวันทามิทาติโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆ
วันทามิทาตโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
เชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีสนปะสุตปา
รัตนญาณมณีนภราศีสัพสุธัมโม พุทโธธัมโมสังโฆยาธาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจมหาเถรังอาวันทา
อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
น้อมไปที่หลวงปู่ น้อมกำลังจักรพรรดิกำลังใจสรณคมขอบารมีหลวงปู่ ดูพมปัญโยได้น้อมนำสรรพจิตวิญญาณทั้งหลายทุกภพทุกภูมิไม่มีประมาณได้มารับกำลังจักรพรรดิ ทั้งหมดทั้งบริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปเพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งปวง สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปตา ปเตกานัน จะยังพลัง อารัหันตานัน จะเตเทนะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาป ตาปเตกานัน จะยังพลัง อารันตานัน จะเตเทนะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาปตาปเตกานัน จะยังพาลัน อาระหันตานัน จะเตเชนะ ลาคังพันธามิสัพพโส สัทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ น้อมนึกในใจถึงสรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดมา ถวายชีวิตด้วยกันพุทธัง ชีวิตังปูเชมิ ขอน้อมถวายชีวิต ของข้าพเจ้า ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เบื้องบน ทุกๆพระองค์ ธัมมังชีวิตังปูเชมิ ขอน้อมถวายชีวิต ไว้กับพระธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์สังฆังชีวิตังปูเชมิ ขอน้อมถวายชีวิต แด่พระสาวก ของพระตถาคตเจ้า ทุกๆพระองค์ ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม สาธุ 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 อนุโมทามิ